สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเอาปิกอัพของทาง Kinman นะครับมา test ให้เพื่อนๆลองฟังนะครับ ก็จะเป็นรุ่น 62 นะครับ ก็อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ มันจะมีเสียง ระบบไฟนะครับ ซึ่งอาจจะมีเสียงจี่บ้างนะครับ เป็นเรื่องของระบบไฟนะครับ เดี๋ยวลอง test เริ่มจากตัวนี้ครับ ต่อไปจะเป็นตัวผสมนะครับ ระหว่างตัว neck กับตัว middle นะครับ ต่อไปจะเป็น sound ตัวกลางนะครับ middle ตัวเดียวเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นตัวผสมระหว่าง bridge ที่เป็น humbucker นะครับกับ middle นะครับ อันนี้เป็นตัว humbucker นะครับ ก็จะเป็น Kinman เหมือนกันนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะลองมาฟังเสียง drive นะครับ เริ่มจาก ตัวนี้เลยครับ ตัว bridge ต่อไปเป็นตัว neck นะครับ อันนี้จะเป็นตัวผสมระหว่างตัว neck กับ bridge นะครับ ต่อไปเป็นตัวกลางตัวเดียวเลยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวผสมระหว่างตัวกลางกับตัว bridge อีกทีนึงครับ อันนี้เป็นตัว bridge อีกทีนึงนะครับ Sound ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เป็นตัวตัดสินใจให้เพื่อนๆ เวลาอยากฟัง sound ว่ามันเป็นยังไงกับปิกอัพตัว Kinman นะครับผมสำหรับผมก็มันให้ความรู้สึกที่เป็นแบบเนื้อเสียงจิกๆ คมๆ แล้วก็มีมวลที่สำคัญเลยปิกอัพใน Kinman เนี่ยมันเด่นเรื่อง dynamic คือเล่นแล้วมันรู้สึกมันดังเบามันชัดเจนมาก แล้วก็ มันจี่น้อยจริงๆนะครับ ซึ่งอันนี้ที่ผมอัดลงไปถ้ามันมีเสียงจี่มันจะเป็นเรื่องของระบบไฟบ้านนะครับ อันนี้ไม่ต้องแปลกใจ เดี๋ยวผมจะมีพิกอัพอีกตัวหนึ่งเป็นของFender N3 Noiseless ของอเมริกา เดี๋ยวจะลองมาเทียบกันดูนะครับ